สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม ArcheAge กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองตะลุยกันดูนะครับผมว่ามี quest อะไรให้เราทำบ้างนะครับอันนี้ผมก็เดินทางมาสักพักหนึ่งละนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอ quest นะครับที่เราจะต้องทำเพราะว่าผมเนี่ยเผลอไปนั่ง รถเมล์มานะครับผมแล้วก็มาตกตรงนี้นะเราต้องไปหา quest เหลืองก่อนนะครับโอเค เฮ้ยข้างหน้ามีตัวอะไรวะเนี่ย golem พี่บึ้มพี่บึ้ม นะ เราจะไหวไหมเรา44อ่ะเขา46นะเฮ้ยแต่ผมอยากลองดูนะเผื่อจะไหวนะครับผม ถ้าไหวเราก็โหดเลยเนี่ย โอ้โหมันเลื่อนไม่ลดเลยว่ะทุกคน อุ้ยโอ้โหมันจับผมครับ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ผมใส่เกราะก่อน ไหวอยู่ครับแต่ว่าเลือดเราก็หายไปเยอะอยู่นะ ตามหลักแล้วนี่เราก็หายไปเยอะอยู่ เฮ้ยเลือดเขาไม่ลดเลยว่ะ โอ้โหหนักอยู่ครับ โอ้โหเลือดเราหายไปค่อนข้างเยอะเลยครับผม โอเค นี่แค่เปิดคลิปมานี่เราก็เจอของหนักแล้วอะนะ เกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นกันเยอะๆเนี่ยจะมี dungeon ให้ลงด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวเนี่ยอาจ จะลงดันยากนิดนึงก็ต้องไปหาตี้นะครับผมอย่าลืมไปลง dungeon กันด้วยนะครับผม โอเค เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ค่อย หน้าตาแบบว่าผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู quest กันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะไกลอยู่ครับ ตึ๊บเดินไปเลยครับผม เอาล่ะเหมือนจะมี quest อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า สีเหลืองใน map ข้างบนแน่เลยผมว่าเดี๋ยวลองเดินไปดูกันฮะ เฮ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน โอ้โหนี่มันเป็นแก๊ง Earth Element แต่ผมดูแล้วตรงนี้ไม่มี quest นะครับทุกคน อาจจะเป็น quest ที่จะขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับผมอาจจะต้องไปทำเงื่อนไขอะไรสักอย่างก่อน อ่ะไม่เป็นไรครับใน map เราเนี่ยยังมี quest เหลืองอีกเพียบนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะฮะ โอ้ ผมว่าวิ่งผ่านแบบนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคได้อยู่ โชคดีนะที่มอนแถวนี้มันไม่มี skill แบบจับลงมาจากสัตว์ขี่อะไรพวกนี้ถ้ามีนี่ผมน่าจะซวยนะฮะ โอเคฮะ วิวมันสวยนะ นี่คืออะไรวะเนี่ย เป็นต้นไม้นะฮะโอเค นี่ฮะนี่จะเป็นป้ายรถเมล์นะอันนี้ผมบอก trick เล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะครับนี่ มันจะมีกล้องส่องอยู่ตรงนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะนั่งรถเมล์อะไรชิวๆหรือว่าหารถเมล์หรือหาแบบ เรือบินเรือเหาะอะไรพวกนี้ให้มากดดูตรงนี้ครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นวงขึ้นมาแบบนี้ครับที่ minimap เห็นไหมฮะแล้วก็จะมีพวกไอคอนของรถอยู่ครับนี่คือรถนี่คือเรือบินนะครับเห็นไหมครับมันจะมีอยู่ปุ๊บนะแต่ถ้าเกิดว่าเรากดอย่างนี้ปุ๊บเราไม่มีเนี่ยแสดงว่าแถวแถวนั้นเนี่ย ไม่มีรถไม่มีเรือบินอะไรเลยนะ โอเคครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือถ้าใครรอรถก็ต้องรอไอคอนพวกนี้มันขยับขยับขยับมาจนถึงป้ายรถเมล์ที่เราอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครรีบก็ลุยต่อแบบผมเลยนะ ไปกันเลยฮะ ไปกันเลยหา quest ไม่เจอสัก quest เลยครับเราต้อง วิ่งหา quest ก่อนนะตอนเนี้ย เดี๋ยวลองดูแถวเนี้ยเขาบอกว่ามี quest เยอะนะแต่ว่า ส่องดูแล้วมันน่าจะข้างบนนี้มากกว่านะ น่าจะเป็นตัวข้างบนนะ คือบางที quest ใน map นี่เราอาจจะเห็นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าระดับที่มันอยู่เนี่ยคือมันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินขึ้นไปเองนะครับ โอเค เจอทางละ มาขี่ไปเลย ไปเลยลูกแม่ไปกันเถอะ เราเจอป้ายรถเมล์อีกแล้วครับ นี่ป้ายรถเมล์
No target selected.
โอเคครับผมนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้เลย นี่เราเจอเมืองแล้วครับนี่ไง quest เหลืองรอเราอยู่ครับทุกคน อ่ะวันนี้เราจะลองลุยกันสักหนึ่ง quest ดูแล้วกันนะฮะ แต่อยากจะเน้นย้ำเรื่อง dungeon นิดนึงครับว่าใครที่มีแบบต้องลง dungeon เนี่ยก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงให้ดูนะครับแต่จะบอกว่าสำคัญนะครับ รวบรวม Sturdy Bamboo นะครับอ่ะอันนี้ quest นี้น่าจะง่ายนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ quest มาใช่ไหมอ่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงครับผมว่า ให้สังเกตที่ map นะครับผม เนี่ยมันจะมีมุมซ้ายล่างครับ หรือจะดูมุมขวาบนก็ได้ครับที่จอนะครับ มันจะเขียนว่า at war นะครับผมก็คือ ใน map นี้นะครับ จะเป็น map ที่เราสามารถทำสงครามได้เลยนะครับ ถ้าเราเจอคนที่เป็นชื่อแดงเนี่ย ก็สามารถที่จะตีได้เลยนะ มันจะมีระยะเวลาอยู่ ถ้าฆ่าได้นี่ได้ EXP เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดไปฆ่าตรง NPC guard NPC guard ก็จะลากเรานะครับผม แล้วเราก็จะตายนะครับ สมมุติว่าผมจะตีเนี่ย แต่ว่า ต้องเช็คดีๆว่ามี NPC ที่เป็นการ์ดหรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะนะแล้วผมลองตีดูไหม
Out of view.
มันไกลเกินไปอ่ะ เนี่ยถ้าผมจะตีก็ตีได้นะครับ แต่ว่าผมเสียวๆอยู่ ครั้งที่แล้วมันทำผมไว้ เนี่ยเห็นไหมจะโดนการ์ดลากไปเก็บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้ามตีตรงที่มีการ์ดนะครับอันนี้ผมลองให้ดูแล้วนะ เมื่อกี้ผมไม่สังเกตเองนะ <laughs> โอเค อ่ะเอาเป็นว่าเราไปทำ <laughs> quest กันต่อแล้วกันนะ ไม่น่าห้าวเลยตู <laughs> โอ้โห เลือดยังไหลไม่หยุดเลยครับผม อ่ะ quest bamboo จะอยู่ตรงนี้ 200 กว่าเมตรนะครับผม ส่วนใหญ่เวลาที่เราแบบว่าจะตีคนอื่นหรือว่าเราจะปล่อยจอทิ้งไว้ เราไปทานข้าวหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องปล่อยไว้ตรงที่มันมีกาดเนาะ ถ้าเกิดว่าไปปล่อยทิ้งไว้แบบกลางป่าเงี้ย โดนคนมาตีตายได้นะ กลับมาคุณอาจจะแบบ หายไปเลยนะ EXP หายไปเลยครับ เขาบอกให้ไปรวบรวมแบมบูนะฮะ ซึ่งมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เอ๊ะ ทำไมยิ่งเดินยิ่งไกล เป้าหมายอยู่เหนือท่าน โอเค อ๋อ นี่ไง ผมว่ามันคือพวกนี้ครับ มันคือต้นไผ่ต้นพวกนี้ โอเคครับ ก็ไม่น่าจะยากมากครับ quest นี้ ก็แค่มารวบรวมให้มันเฉยๆนะ นี่รถเมล์ผ่านไปแล้วครับผม โอเค โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่น่าห้าวมันเลย <laughs> ลืมดูว่ามีกาดอยู่นะครับผม โอเคครับไม่ยากจนเกินไปนะคือถ้าเกิดว่าใครแบบหาเงินน่ะนอกจากทำ quest แล้วอะแวะตีมอนตีนู่นตีนี่ไปก็ได้นะครับมันก็จะช่วยให้เรา ได้เงินเยอะขึ้นไปอัปเกรดตัวละครนะ โอเคครับ วิวสวยจัดนะครับเกมนี้คือผมเข้ามาทีไรสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือเรื่องของภาพนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆคือมันสมจริงมากนะฮะ โอเคเรียบร้อยเห็นไหมครับแค่นี้ก็ได้ EXP มามหาศาลแล้วนะ นี่อากาศผมลืมดูเลยผมไปดูแต่ข้างนอกนะ โอ้มันยืนให้เราตีนะครับ อ่ะนี่ก็มี quest เหลืองอยู่นะครับ โอเคครับไปรวบรวมก่อน ผมว่าเราจะบินขึ้นไปเลย ชูบินไปแล้วครับผม พุ่งไปพุ่งทะยาน น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ชุบกระโดดโอ้โหก็ยังสูงอยู่ดีว่ะ ต้องกระโดดจังหวะที่มันแบบว่าใกล้ถึงพื้นจริงๆนะฮะ อ๋อนี่ไงครับเราต้องตีไอ้พวกโดเนี่ยครับผม อ่ะเดี๋ยวเอา quest นี้ก่อนแล้วกัน มา น้องโดโอ้น้องโดโดนแรงอยู่นะ โอเคได้หนึ่งแล้วครับ แต่ระวังน้องเดียด้วยนะน้องเดียอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็มีน้องอะไรเนี่ย เพียบเลยนะครับก็เล็งแต่ตัวที่เป็น quest แล้วกันเนาะ สองปะจัดไป โอ้โหน้องเดียอยู่ข้างๆเลยว่ะลองดูแล้วกัน ไม่รู้มันจะตึงพร้อมผมไหม เฮ้ยน้องโดเลือดไม่ลดเลยครับรอบนี้ ถอยหลังมาหนึ่ง step ดีกว่าอย่างนี้ เหมือนน้องเดียจะเดินมาด้วย อ๋อนี่บวกกันสดๆเลยนะ ไม่หลบส skill อะไรเลยผม อ่ะกินขนมปังก่อน สักก้อนหนึ่ง แงบก็ให้โอเคเลือด regen มาแล้วครับผม เหลืออีก2ตัว โอเคอีกตัวเดียวครับ แต่บางทีอาจจะอีก2ตัวนะเพราะว่า <laughs> มีโอกาสที่มันจะไม่ drop ด้วยนะครับผม โอ้น้องโดหายหมดเลย ต้องมาเอาตัวข้างในแล้วสินะ ลาก่อนเรียบร้อยครับผมจบแล้วเขา quest นะครับผมโอเคนะ อันนี้ก็ที่เหลือคือเราต้องเดินกลับไปส่งอะนะเดินกลับไปส่งนะครับ เฮ้ยแย่แล้วมันเห็นเราวะ ผมบินหนีก่อน ขึ้นนี้ได้ไหม โอ้ขึ้นไม่ได้ตกอีกเสียเลือดอีก เจ็บเหลือเกิน ไปกันเถอะเพื่อน ผมต้องขึ้นทางนี้โอเคเกือบหลงทางนะคือถ้าไม่ดูแมปดีๆนี่ผมน่าจะหลงไปทางนู้นแล้วนะ โอเคโซโยข้ามมาส่ง quest แล้วปุ๊บ โอ้โหได้ EXP เป็นหมื่นนะครับนี่ได้ skill Chain Lightning เพิ่มขึ้นด้วยครับเป็นระดับ2นะครับแล้วก็เขาจะให้ quest มาต่อนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวนะเขาให้เราทำอันนี้ด้วยว่ะ เอานี้ไปวางด้วยโอเค เขาบอกให้เราบดด้วยอ่ะเดี๋ยวทำนี้ก่อนคือเราเก็บมาแล้วเราต้องทำให้เขาเรียบร้อยนะ อ่ะยำให้เรียบร้อย เหมือนตำส้มตำเลยครับเมื่อกี้ โอเค ข้าทำให้เจ้าแล้วนะ โอเคครับผมที่เหลือมันก็จะให้เราไปเก็บต่อนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครที่สนใจจะเล่นเกม ArcheAge นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดนี่ผมแปะไว้ให้ล่างคลิปนี้แล้วครับก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับบอกเลยว่าภาพโคตรสวยยิ่งเล่นกับเพื่อนเยอะๆยิ่งมันนะครับนี่มาดูตรงนี้สิ โอ้โหภาพแบบสวยงามมาก เดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องมารับ quest ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคฮะ ก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ